อากาศดีดีวันนี้
สวัสดีครับครูแตน
จ้าหวัดดีจ้าน้องออส
เดี๋ยวหนูฝากกระเป๋าในเด้อแป๊บนึงเดี๋ยวหนูไปอั่นเซ็นชื่อก่อน
จ้าจ้า จ้า เร็วๆเด้อ พี่เติ้ลก็ไม่ใช่คนอยากรู้อยากเห็นดอกเด้อ ป๊าด เป็นตาหน่าสงสารห่อแต่เข่า โอ้ย อุ๊ย อุ๊ยเราอุตส่าห์ตุนมาตั้งเยอะ อืม สงสารเฉยๆดอกไม่ได้สะออนอะไรนักหนาดอก อ๋อ ไม่มีกับข้าวก็เอานี่ อืม อืม แจ็คก็เคยกินไหมไข่ดาวนี่อืม อืม โอ้ย ไม่สะออนดอกแค่เป็นห่วงเฉยๆช่วงนี้เห็นไปทำอะไรก็ไม่เหลือเท่าเก่าไม่เหลือเท่าเก่า ขนาดต้นต้นเดือนนั่นนี่
เรียบร้อยโอ้
เสร็จเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยแล้วครับครูแตน
อ่ะ น้องก็ได้อะไรมากินหรือยัง
อ๋อได้เรียบร้อยครับหนูห่อเข่ากับเข่าเพียบเลยมื้อนี้เต็มแล้ว
อืม ได้ได้ของมากินหลายแล้วเนาะ
อู้ของมากินหลายครูแตนไม่ต้องเป็นห่วงหนูดอกเดี๋ยวหนูไปอันนี่ก่อนเด้อ
ก็ เห็นไปทำอะไรก็ไม่เหลือเท่าเก่าไม่เหลือเท่าเดิมพี่ก็
เอา
ห่วงนิดๆแต่แต่ไม่ได้ห่วงมาก
บ่ต้องห่วงหนูดอกของกินเต็มกระเป๋าหนูบ่ยากดอกหนูบ่เคยเห็นครูแตนยากกับหนูดอกอ่ะ
ของกินเต็ม เออ กระเป๋า
ไป
เนาะเนาะกระเป๋า
เดี๋ยวหนูไปอันนี้ก่อน
กระเป๋าตุงอยู่เนาะ
แมนครับแมน
เออกระเป๋าใหญ่ๆอยู่เนาะ
โอเค
อ่าอ่าจ้ะ
ไปแล้วครูครูแตนบ่ต้อง
กินให้อร่อยเด้อ
บ่ต้องห่วงหนูบ่ต้องห่วงหนู
เออเออเออกินให้อร่อย ของกินห่อมาเยอะแยะโอ้ยน้องออสเอ้ย ทำอะไรก็กลัวแต่ โอ้ย โอ้ย ไม่มีกับข้าวไม่มีอะไรก็บอกตรงๆก็ได้ดอกหนูห่อมาเยอะแยะเยอะแยะทำอะไรก็กลัวแต่เขาจะรู้ทันน้องออสเอ้ยไม่ต้องกลัวเสียฟอร์มดอก มีอะไรก็บอกพี่แตนตรงๆก็ได้ดอกโอ้ แค่เรื่องแค่นี้เรื่องของกินของอะไรน่ะพี่แตนน่ะไม่หวงน้องดอกโอ้ยไปไปเก็บของ
ถ้าบ่บอกแบบนี้ทุกคนก็จะเป็นห่วงหนูอีกล่ะ เอา เอา จำได้ว่าจะฮอจะเข่ามานะมื้อนี้ เลยเอากับข้าวมาใส่กระเป๋าอะ หรือครูแตน โอ้ แล้วก็เป็นห่วงเราเดะล่ะเนาะ อ่ะอันนี้กินเช้าอันนี้กินเที่ยงแล้วกัน ลงบัญชีบ่น้อนี่เอามาใส่กระเป๋านี่ อย่าลงก็แล้วกันเด้อครูแตนให้มันหม่มเดือนนี้ก่อน อ่ะกินไปก่อน อันนี้เที่ยงอันนี้เช้า